นายอนุทินชาญวีรกูลครับ
ท่านอนุทินชาญวีรกูลครับ
หัวใจติดปีกท่านอนุทินชาญวีรกูลครับ
ผลการลงคะแนนให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งนายอนุทินชาญวีรกูล ได้คะแนน 311 คะแนน ดังนั้นที่ประชุมมีมติเห็นชอบแต่งตั้งให้นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 159 ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
อนุทินชาญวีรกูลค่ะ นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทยค่ะ ซึ่งก็เป็นไปตามมติของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งหลายคนก็จับตานะคะว่าผลที่เกิดขึ้นนะคะก็คือมาจากเหตุค่ะ ที่ทางคุณอนุทินโดยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีการไปทำ MOU ไว้กับพรรคประชาชนนะคะเพื่อเป็นเงื่อนไขในการโหวตนายกอนุทินในครั้งนี้นะคะ ซึ่ง5เงื่อนไข 5 ข้อสำคัญนะคะ ที่ทางพรรคประชาชนนั้นได้วางเงื่อนไขไว้กับพรรคภูมิใจไทยมีอะไรบ้างมาฟังกันค่ะ ข้อที่1นะคะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ต้องยุบสภาผู้แทนราษฎรภายใน 4 เดือนนับตั้งแต่วันที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภา เพื่อให้มีการจัดเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ข้อที่ 2 ค่ะ กรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จำเป็นต้องมีการออกเสียงประชามติก่อนที่รัฐสภาจะดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ตามมาตรา 256 นั้น คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 เพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยเร็ว ทั้งนี้ต้องไม่เกินกว่าวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ข้อที่ 3 ค่ะ ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่จำเป็นต้องมีการออกเสียงประชามติก่อนที่รัฐสภาดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ตามมาตรา 256 นั้นคณะรัฐมนตรีชุดใหม่พรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยจะเร่งผลักดันร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อกำหนดให้มีกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จในวาระของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้โดยเร็ว ข้อที่ 4 เพื่อสร้างหลักประกันว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะยุบสภาผู้แทนราษฎรภายใน 4 เดือนจริงพรรคภูมิใจไทยต้องไม่ดำเนินการวิธีใดๆเพื่อทำให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากและข้อที่ 5 ค่ะพรรคประชาชนยืนยันว่าจะเป็นฝ่ายค้านต่อไปโดยจะทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลชุดใหม่อย่างเต็มที่และจะไม่มีบุคคลจากพรรคประชาชนไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีค่ะ